จะซื้ออะไรเหรอจ๊ะ นั่นได้เงินมาสองหมื่นอ่ะซื้ออะไร
อ่ะไปไปช็อปเลย อันนี้จุดพักรถ ที่มีอะไรมั่ง ว้ายเฮียสตรอเบอรี่
ห้าร้อยเยน
จะเอานี่ จะเอานี่
เอาป่ะ
เอาห้าร้อยเยน
พันสามนะ พันสามร้อยเยนสตรอเบอรี่
เอา
เอาซื้อเลย
เอาสิ ไอศครีมก็มีเยอะแยะให้เลือก เรียกเขาสิ
เรียกไม่ถูกอ่ะ
อาริกาโต อาริกาโตโกไซมัส
เอาเอาสตรอเบอรี่ด้วยมา ถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่อยากกินอะไรก็กินเลย ว้าว หนาว ได้ค่ะดู
อ่าบลูเบอรี่ แอนดี้บันส์ อ่ะ
อันนี้ด้วย
เอานี่เอาช็อกเนี่ยอ่ะ
เอากลาง
เอานี่อ่ะ
อ่า เอากลาง
เอานี่อันนี้เนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
โอเค
สองพันกว่าบาท
อืม หมื่นเยน
แล้วก็สองพันสอง
สองพันสองสองพันสามเพราะว่าเราเรทมันขึ้นตอนที่เราแลกมา
สองพันสามแหละตีสองพันสาม อ๋อเราเรา rate เรา rate ที่ธนาคารนี่หว่าอ้าวเก็บ
ใช่ อืม มีคนแลกได้สิบเจ็ดด้วยแหละ
เหรอ
เออ แต่เขาเล่นเงินอยู่แล้วไง เขาก็ติดตามอยู่ตลอด
อ๋อ
เราไม่ได้ติด
อาลีเพย์ อาลีเพย์โอเค
อ่ะ
เอาสรุป
ร้านเดียวกัน
เอาสตรอเบอรี่ไปด้วยสตรอเบอรี่
เอ้า อุ้ยโย <laughs> กับสตรอเบอรี่
อันนี้ไปอันนี้สองอย่างอันนี้ด้วย มีไป
อืม ยอดมันแหลมเนาะ ไอศครีมเนี่ย ไม่แหลมละ โอ้ยหนาว
<laughs> ไม่ยอมไปเลยเดี๋ยว เบดเบดเบด
เน็ตไม่แรงป่ะ
เยี่ยเยี่ย
เมื่อกี้เขาสอนภาษาญี่ปุ่นน่ะ ไม่ได้ฟังเลยมั้งเนี่ย
หลับ
<laughs> สอนตั้งหลายคำเหลืออยู่คำเดียว จำได้อยู่คำเดียว โดโมะ ขอบคุณก็โดโมะ
อะไรอ่ะ
โอ้ช้า
อืม
ว้าว ไอติมเย็น
พันสี่กับห้าร้อยเก้าพันเก้า
ๆอากาศ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
โอเค
มา เสร็จแล้วมานี่กัน นั่งกินตรงนี้ดีกว่า ไหนอะสตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่ยังไม่ได้เอามาสตรอเบอรี่อะ
เอาอยู่ไหนอ่ะ
สตรอเบอรี่อะ เนี่ยนั่งกินตรงนี้แหละ
แค่เบอร์ใหม่ๆเนี่ยมีรอยพับเลยป่ะ เออแล้วมันมีรอยพับด้วย ร้านอ่ะ สวยมากเลยนะเนี่ย ใครแกะมาเนี่ยแกะให้เหรอ อ๋อพ่อหอ
แบบรอบๆไป
เฮ้ยนี่มันของจริงของปลอมมันเนี่ย เนี่ย ของจริงของปลอมเนี่ย พันสี่ พันสี่ร้อยเยน
<laughs> อย่างก็ของปลอมเลยเนาะ
อืม
อ่ะเฮียถือดิเดี๋ยวน้องพิสูจน์ให้
<laughs>
เท่าไหร่ไม่รู้
พันสี่
อย่างก็ของปลอมจริงๆอ่ะ พันสี่ร้อยเยน
พันสี่สองสองร้อยสามสิบ
อืม
อร่อยนะ
อืม
ยังไม่หวานเลยเพราะว่าเรากินนี่แล้วหวานหวาน
นุ่ม อืม อืมอ่ะ ใครจะกินหยิบแล้ว
หมดแล้วนะไม่ไม่หยิบไปนะ
อืม อูมามิ บนรถสอนต้องหลายคำแต่ได้อยู่เหลืออยู่คำเดียว ดมโมะ <laughs> ได้ยินบ้างป่ะเฮียหลับอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันจะช้ำ ให้มันไปช้ำในปากเราดีกว่า อืม ลืมไปใส่กางเกงขาวอย่าให้หยดตรงเทียม ถ่ายวิดีโอ อืม นี่ก็ป่ะ <laughs> ถุงนี้เขาให้มาเหรอที่ร้านค้าเขาให้มาป่ะ
เขาใส่สตรอเบอรี่มา
อืม
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉาเอาเลย
อ่า
มันเหมือนของปลอมจริงเลย
อืมสีสันอ่ะนะ ก็เก็บไว้มา เดี๋ยวไว้กินตอนเย็นอีกคนละลูก เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันละ เข้าเจี๊ยไง <laughs> ก็ให้มาเข้าห้องน้ำก็มาหาอะไรกินกันก่อน แต่บ๊ายบาย ละไปละ
ที่วางวางไว้
ได้จ้า
เห็นเห็นอันนั้นอยู่